คนงามเด้อเขาสิว่าโอ้ยขี้ไล่กูบ่ให้ไก่ดอกว่า <laughs> คนงามกับคนขี้ไล่บ่แม่นเงาะกับรจนาเนาะถ้าเงาะกับรจนาเนี่ยรับได้ เพราะว่าแปลงเพศแปลงโตได้ ผู้ถ่ายภาพก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับเพื่อจะได้เอาไปออกช่อง 7 ช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 11 นะครับอันนี้ก็เราก็มีมือกล้องมาพร้อมเพียบนะครับพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับขบวน พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับขบวนนั้นก็คงจะครบวงจรนะครับ ตัวดีตัวไม่ดีตัวที่ดีที่สุดนะครับก็มือกล้อง จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็แล้วแต่มือกล้องนะครับแต่ว่าคนนางเหี่ยวอย่าถ่ายเด้อคนนางเหี่ยวอย่าถ่ายผู้แก้ผ้าก็ห้ามถ่ายถ่ายก็ได้ ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเขาที่อยู่ในบ้านเด้อกันพร้อมแล้วก็ขอให้เตรียมตัวแล้วก็ลูกหลานนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับที่อยู่ในบ้านก่อนที่มากับปิดบ้านดีๆเด้อ ผมเคยได้ยินว่าพี่น้องปิดบ้านบ่ดีมีมิจฉาชีพตัวเล็กๆน้อยๆมันสิไปทำลายทรัพย์สินของเฮานะครับฉะนั้นก็ขอให้เบิ่งนำแน่กันฮะโอ้ยข่อยลืมปิดบ้านก็ไปเบิ่งก่อนเพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องของเฮาทุกหลังคาเฮือนนะครับทรัพย์สินแต่ละชิ้นละอันหามายากนะครับฉะนั้นก็ในช่วงนี้ อย่าไปอาศัยสิ่งที่มันเกิดประโยชน์แก่ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ไปพร้อมนะครับเพื่อให้ปลอดภัยกับพี่น้องของเฮานะครับทุกหลังคาเรือนหมู่ที่ของเฮานะครับ ครับคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับแล้วก็อดีตคุณพ่อกำนันนะครับถ้ามีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็มาบอกผมนะครับผมก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับการประชาสัมพันธ์นั้นก็ไม่มีมากนักนะครับแล้วก็ไม่บ่อยนะครับถ้าไม่มีภารกิจหรือไม่มีงานไม่มีบุญประเพณีก็ไม่เคยจะอยากพูดเลยว่างั้นนะครับก็ผมก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีอะไรสักสิ่งสักอย่างถ้าอยู่ธรรมดาผมก็ไม่อยากพูดไม่อยากคุยแต่ว่าถ้ามีประเพณีหรืองานต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่หมู่บ้านผมก็จะช่วยเพื่อให้ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องของเราต้องการว่างั้นนะครับทั้งหลายทั้งปวงจะอยู่ใน สิ่งที่พระองค์ต้องการนะครับนั่นก็คือเศรษฐกิจพ่อลูกหลานบ่มี ซื้อขนมกินหรือให้ดูตัวเราด้วยว่าการบริจาคแต่ละครั้ง ฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คงจะช่วยตัวเองบ้างครอบครัวแข็งแรง แล้วก็พัฒนาหมู่บ้าน ให้คนขอประชาสัมพันธ์ไปนะครับเพื่อให้เข้าใจในการ จัดนะครับเพื่อให้เข้าใจในการจัดนะครับ วัดรวมใจประชาชน เสียงดนตรีมีกลองพายักทำนองรำรายสายเอวเสียงพิณแคนระดมของที่ระวงทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลงผู้ร้องลีลาทำนองเสริมบุญเสริมบุญ บุญบั้งไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเสริมบุญบั้งไฟ โอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์ผาแดงทั้งที่นางไทยประชาชนแห่ไหล ร่วมใจจัดงานน้ำน้ำฟ้าฝนไม่ดี บอกปีนี้มีน้ำบั้งไฟให้พยานฟ้า บวงสรวงเทวา องค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้าเธอบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบังไฟสุขสมมารุมเฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำคงน้ำคงน้ำคงให้คงน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  โอ้ โอ้ แดงทั้งที่นาไทยประชาชนแห่ไหล รวมใจจัดงานน้ำทำนาฟ้าฝนไม่ดี บอกปีนี้มีน้ำทำนา
ไทยเอาตอนผาแดงรับเนี่ยนั่นผาแดงรับไทยเอาตอนผาแดงรับ
เดี๋ยวจะช่วยเริ่มเลยนะได้จบแล้ว
เอาเนี่ยยัง